เมื่อทาอายแชโดว์อย่าให้ติดสีเดิมทันทีที่ทา ทาหนักๆบนเปลือกตาแบบนี้ อายแชโดว์ที่วาดแบบนี้ดูไม่ดีเลย ดูสกปรกและไม่มีลำดับชั้น สอนวิธีทาอายแชโดว์ที่ถูกต้อง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งเพียง 3 คลิก จำไว้ว่ามันใช้เวลาเพียง 3 ครั้งเท่านั้น คุณสามารถแต่งตาสวยๆ ได้ คุณไม่เคยมีประสบการณ์มันเหรอ ตราบใดที่คุณใช้มัน อายแชโดว์แบบแท่ง3สีนี้ มันคือสี earth tone นี้ สีที่คุณไม่สามารถผิดพลาดได้ คุณจะซื้อคืนแน่นอนหลังจากที่คุณใช้มัน และจะทำให้คุณดูสวยตลอดทั้งวัน
ตื่นเช้ามาไม่มีเวลาแต่งหน้า ฉันสามารถสร้างอายแชโดว์ได้ภายใน 3 วินาที คุณเห็นมัน มันไม่น่าทึ่งเหรอ มันไม่สะดวกเหรอ นี่คืออายแชโดว์แบบแท่ง3สี สี earth tone มันคือความรักจากใจฉันจริงๆ อายแชโดว์ด้านล่าง ก็ใช้สิ่งนี้ให้เขาสวมใส่ด้วย การแต่งตาทั้งหมดผสมผสานกันอย่างเป็นธรรมชาติ แม้แต่เงินสำหรับปากกาหนอนไหมก็ยังถูกเก็บไว้ให้คุณ ใช้เมื่อคุณรีบออกไปข้างนอก หลังการใช้งาน คงความสวยได้ตลอดทั้งวัน น้องๆดินสออายแชโดว์3สีนี้ ลองดูนะครับว่าเห็นไหม จากลึกไปถึงตื้น ฉันจะจับคู่มันให้เหมาะกับคุณ ดำเนินไปโดยไม่ได้บอกว่ามันสะดุดตามากกว่า บอกได้คำเดียวว่าสวย น้องๆมาลองกันได้แล้ว